เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ตำนานงูยักษ์ในถ้ำเมืองกาญจนบุรีครับท่าน ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้า เนี่ยนะครับ ประเทศไทยของเราสมัยโน้นก็อยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับ และในช่วงนั้น ญี่ปุ่น ได้บุกเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทยโดยเฉพาะแถวแถวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก็เป็นเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศพม่า ในช่วงของการสู้รบระหว่างญี่ปุ่นกับพันธมิตรกำลังดุเดือดจลวันพลเกกันอยู่นั้น ทหารกองทัพของญี่ปุ่นก็ได้ใช้บริเวณป่าทึบของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นป่าดงดิบแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นมากมาย เป็นป่ารกชื้น เหมาะสำหรับตั้งค่ายทหารเพื่อหลบเลี่ยงสายตาของฝ่ายทหารพันธมิตรหรือศัตรู อีกอย่างทางญี่ปุ่นนั้นต้องการที่จะตีหรือจะยึดเอาประเทศพม่าด้วย พวกทหารญี่ปุ่นก็จึงได้ทำการก่อสร้างทางรถไฟหรือว่ารางรถไฟจากจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อจะข้ามไปประเทศพม่า โดยใช้แรงงานจากพวกเฉลยศึกที่จับมาได้ที่แพ้สงครามมาให้เป็นผู้ก่อสร้างเป็นคนงานก่อสร้าง จนช่วงนั้นเล่นเอาเฉลยศึกที่มาทำงานก่อสร้างรางรถไฟนั้นเขาทำงานกันหามรุ่งหามค่ำต้องทยอยตายล้มหายตายไปคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า เรียกว่าตายกันเป็นเบือเป็นหมื่นหมื่นศพเลยละครับ จนต่อมาทางรถไฟบริเวณนั้นชาวบ้านต่างเรียกมันว่า ทางรถไฟสายมรณะล่ะครับทางรถไฟหนึ่งไม้หมอนรางรถไฟหนึ่งไม้หมอนนั้นหมายถึงหนึ่งศพหรือหนึ่งชีวิตของเฉลยศึกที่ร่วมก่อสร้าง และทางที่จะข้ามไปถึงฝั่งประเทศพม่าที่ญี่ปุ่นสร้างนั้นนะเพื่อจะใช้เป็นเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหารเสบียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันจะต้องข้ามลำน้ำใหญ่นั่นก็คือแม่น้ำแคว ซึ่งขณะนั้นบริเวณลำน้ำแควน่ะ เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ครับเป็นป่ารกทึบ เต็มไปด้วยมวลไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์แถมยังมีสัตว์ป่ามากมาย ประเภทพวกเสือสิงห์กระทิงหมีต่างๆตลอดจนงูเงี้ยวเขี้ยวขออืม จนแม่น้ำแควแห่งนี้ได้รับฉายาว่าเป็นแม่น้ำอเมซอนของเมืองสยามเลยล่ะครับ ซึ่งในช่วงที่ทางกองทัพญี่ปุ่นกำลังก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้อยู่นั้น ทางกองทัพเขาก็ได้ ทำการระแวดระวังข้าศึกจะบุกเข้าโจมตีค่ายใหญ่ จะบุกเข้าโจมตีค่ายของพวกเขาพวกเขาก็จึงได้จัดกองทหารตั้งเวรยามออกตรวจตราออกลาดตระเวนไปทั่วบริเวณป่ารอบๆค่ายทหารนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนแบ่งกะกันเป็นรอบๆเป็นรอบๆออกตระเวนอยู่ตลอดเวลาไม่ประมาทว่างั้นเถอะ แต่ก็จะมีบางครั้งบางคืนที่กองกำลังที่ออกทำการลาดตระเวนตรวจตรานั้นกลับมากันไม่ครบครับ บางทีก็หายไปทีละสองคนสามคนบ่อยเข้าครับ และพวกเขาเหล่านั้นที่หายไปก็ไม่เห็นกลับมาอีกเลย ทางกองทัพก็จึงคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นคงจะตระเวนไปเจอเอากองกำลังศัตรู แล้วก็คงจะถูกจับหรือถูกฆ่าทิ้งไปแล้ว หนึ่งครั้งก็แล้วสองครั้งก็แล้ว หลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้าจนต่อมาชักจะมีทหารหน่วยลาดตระเวนหายไปมากขึ้นทีขึ้นทีขึ้น ในที่สุดครับทางกองทัพทนไม่ไหวครับจึงได้จัดหน่วยลาดตระเวนชุดใหญ่ โดยมีทหาร ออกลาดตระเวนพร้อมๆกันเป็นร้อยๆนายครับ หวังจะหาแหล่งกบดานของหน่วยข้าศึกว่ามันอยู่ตรงไหนอืม ครั้นพอกองกำลังหลายร้อยนาย ค่อยๆหน้ากระดานเรียงหนึ่งกระชับพื้นที่ ไกลออกไป ไกลออกไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดพวกเขาก็มาสะดุดหยุดอยู่ที่ปากโพรงถ้ำใหญ่กลางป่าลึกแห่งหนึ่งครับ ทุกคนต่างก็หลบเข้าที่กำบังเงียบกริบเงียบสนิทครับ โดยคิดว่าในถ้ำแห่งนี้คงเป็นที่หลบซ่อนของกองกำลังฝ่ายตรงกันข้ามแน่นอน ในที่สุดก็ได้จัดหน่วยกล้าตาย เรียกว่าจัดไปเอาหน่วยกล้าตายยี่สิบกว่านาย พร้อมอาวุธครบมือคืบคานบุกเข้าไปในถ้ำ พร้อมกับระเบิดและอาวุธทุกอย่างพร้อม หน่วยกล้าตายเหล่านั้นบุกเข้าถ้ำไปแบบเงียบๆเข้าไปได้เกือบครึ่งชั่วโมงครับ แต่แล้วในที่สุดพวกเขาก็ต้องร้องตะโกนพร้อมกับพากันเผ่นออกจากถ้ำทุกคนร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าผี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 ช่วยด้วยสัตว์ประหลาดผีสัตว์ประหลาดบางคนก็บอกว่าสัตว์ประหลาดบางคนก็บอกว่าผีอืมไม่รู้จะเชื่อใคร จนต่อมาทางกองทัพญี่ปุ่นที่ซุ่มดูอยู่ด้านนอก ก็ได้มีมติ ว่าต้องนำเอาระเบิดรวมกันเป็นร้อยๆเป็นพันๆเข้าไปในถ้ำ แล้วก็ทำการยิงระเบิดให้มันระเบิดเพื่อทำการปิดปากถ้ำไม่ให้ศัตรูหรือผีหรืออะไรที่อยู่ในนั้นออกมาได้แล้วครับ อืม พอระเบิดทำงานตู้มดังสนั่นหวั่นไหวขวัญขโมงโฉงเฉงในถ้ำลึก ทันใดนั้นครับ ที่ปากถ้ำ ก็มีงูเหลือมยักษ์ตัวเคืองตัวใหญ่มากครับมันเลื้อยหนีตายออกมาจากถ้ำครับ ทหารญี่ปุ่นเห็นดังนั้นต่างก็พากันระดมยิงครับยิงด้วยอาวุธสงครามเป็นพันๆนัดเลยครับชนิดหูดับตับไหม้ ด้วยเหตุว่างูยักษ์ตัวนั้นมันใหญ่มากครับมันใหญ่จริงๆสุดท้าย งูยักษ์ก็สิ้นฤทธิ์ สงบนิ่งลงครับ ครั้นพอทางกองทัพจัดทหารเข้าเคลียร์พื้นที่ในถ้ำอีกที จึงได้ไปพบเอาหัวกะโหลกมนุษย์แถมด้วยหมวกทหารละเกะละกะไปทั่วทั้งถ้ำร่วม สามสิบสี่สิบ กะโหลก นั่นก็ย่อมแสดงว่า ทหารหน่วยราดตระเวนที่หายไปก่อนหน้านั้น พวกเขาคงพลัดหลงเข้ามาในถ้ำแห่งนี้และก็มาตกเป็นเหยื่อของงูยักษ์ในถ้ำแห่งนี้นี่เองล่ะครับ ข่าวต่อๆมาก็เคยมีคนแก่คนเฒ่าเล่าว่า ได้มีการนำเอาโครงกระดูกส่วนศีรษะของพญางูยักษ์ตัวนี้ไปเก็บไว้ในที่วัดแห่งหนึ่ง แต่ต่อมาก็ได้ถูกหัวขโมยขโมยไปขายให้กับเหล่ามหาเศรษฐีนักสะสมของพิสดารไปเสียชิบครับ ครับนี่คือตำนานเล่าขานเรื่องราวของพญางูยักษ์ในถ้ำลึกกลางป่าของจังหวัดกาญจนบุรีล่ะครับท่านสวัสดีดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ